ดูดวงส่วนตัวสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะคะ หรือจะแอดผ่านทาง ไอ ดี ไลน์ ชโย underscore stone ก็ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมเม่นะคะ วันนี้เราจะมาเปิดไพ่กับคนโสดนะ ประจำเดือนตุลานะคะ เดินทางมาถึงชาวกรกฎค่ะ ดูได้ทั้งแบบลัคนาแล้วก็ราศี แบ่งวันที่ตามวันเกิดได้ทั้งตะวันตกแล้วก็ไทยนะคะ เราจะแบ่งการทำนายเป็นสองส่วนนะคะ ส่วนแรกก็จะเป็น คนโสดแบบมีคนในใจนะคะ ไพ่กองแรกจะเป็นตัวตนคุณนะคะ กองที่สอง เป็นตัวตนของคนที่คุณแอบชอบแล้วก็บทสรุปนะคะ ไพ่สำรับค่ะ ขึ้นเป็น The Empress นะคะ กลับหัวนะ ก็ช่วงนี้นะคะ ความสัมพันธ์อาจจะยังไม่ได้มั่นคงนะ ยังไม่ได้มีการสานต่อหรือว่าสารภาพรักนะคะ ก็อาจจะต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่งในการที่จะดูใจกันไปก่อนนะ มาเริ่มจากพลังงานคุณนะคะ กองแรก ได้ Judgment นะคะ ก็ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่คุณกำลังแบบรักษา balance นะคะในชีวิต มีเรื่องน่ายินดีอะค่ะ ได้รับความยุติธรรม แล้วก็มองว่าในเรื่องความสัมพันธ์เนี่ย เป็นการตัดสินใจที่เด็ดขาดแล้วนะคะ ว่าชอบคนคนนี้แล้วก็เลือกที่จะรักคนนี้นะคะ ไม่ได้ลังเลใจนะ พลังงานใบต่อมาเป็นสองเหรียญที่กลับหัวนะคะ นี่ก็หมายถึงการเลือกการตัดสินใจค่ะ ท้ายที่สุดคุณก็ตัดสินใจได้นะคะ ว่าจะเดินหน้าต่อ อาจจะเคยมีช้อยส์มาก่อนหน้านี้เนาะ แล้วก็เก้าเหรียญนะคะ คุณก็สบายๆนะคะ เป็นคนโสดที่อยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วก็มีเสน่ห์ด้วย ในขณะเดียวกันเนี่ยคุณก็เลือกที่จะรักคนคนนี้ไปแล้วนะคะ คุณก็แอบรักเขานะคะด้วยความสบายใจนะคะ ความสุขนะ ทีนี้มาดูพลังงานของเขานะคะ เป็น Ace of Wands คนคนนี้เป็นคนมีเสน่ห์นะคะ ทำงานเก่งโดดเด่นนะคะ แล้วก็เขาพร้อมที่จะเปิดโอกาสนะคะ ให้กับตัวเองในเรื่องความรัก พลังงาน The Sun นะคะ คนที่มีเสน่ห์น่าดึงดูด คนที่ประสบความสำเร็จแล้ว แล้วก็นำเอาความสุขเข้ามาสู่ชีวิตของคนที่เป็นคู่เขานะคะ ไพ่คิงถือถ้วยนะคะ เป็นคนที่จริงใจ ใจดี น่ารักอ่อนโยนนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะมีความรักนะ สำหรับบทสรุปนะคะ เป็น The Emperor ค่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณสองคนมีโอกาสสูงมากเลย จะได้สานสัมพันธ์กันนะคะ จะได้ประสบความสำเร็จ แล้วก็คบหากันได้ในระยะยาวนะคะ สามคทาขึ้นมา ไพ่ใบสุดท้ายเป็นห้าถ้วย อาจจะมีอย่างน้อยฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่เคยอกหักมาก่อนนะคะ แต่ว่าตรงนี้จะไม่เป็นอุปสรรคต่อความสัมพันธ์ในอนาคตนะ เดี๋ยวเรามาทำนายต่อในส่วนที่สองนะคะ สำหรับคนโสดที่ยังไม่มีใครในใจนะคะ จะเป็นพลังงานทั่วไปนะคะ เพราะว่ายังไม่มีคู่กรณีเนาะ ถ้าสำหรับขึ้นมาดีเลยนะคะ เป็นอัศวินถ้วยนะคะ ก็หมายถึงคนที่พร้อมนะคะ ที่จะหยิบยื่นความรู้สึกที่ดีๆนะคะ ให้กับอีกคนหนึ่ง เรียกได้ว่าพร้อมที่จะมีความรักอีกครั้งละกันนะ มาดูค่ะพลังงานนะคะ มีเจ็ดคทากับหัวค่ะ เจ็ดถ้วยกับหัว แล้วก็มีเจ็ดเหรียญ น่าจะมีคนที่วนเวียนเข้ามาในชีวิตคุณมากพอสมควรนะคะ ในช่วงสักประมาณ สาม เดือนที่ผ่านมา มีคนมาจีบนะคะ มี choice เยอะ แล้วก็มีคนแข่งกันนะคะ เพื่อจะพิชิตใจคุณ มีมองว่าในช่วงนี้มีโอกาสเหมือนกันที่คุณจะตัดสินใจได้ค่ะ จะเลือกสักคนหนึ่งนะคะ มองจากหน้าไพ่แล้วเนี่ย คุณน่าจะเลือกคนที่มีความสม่ำเสมอ มีความอดทนให้กับคุณมากที่สุดนะคะ มาทำนายต่อในช่วงของไพ่ Oracle นะคะ อันนี้ดูได้ทั้งแบบคนมีคนในใจและไม่มีนะ ไพ่ที่ได้ค่ะ Let go of control issue นะคะ Love yourself first แล้วก็ New love ช่วงนี้ก็อาจจะต้องแบบสนใจนะคะ ทั้งในเรื่องของการทำงานนะคะ การประสบความสำเร็จในชีวิต แล้วก็เรื่องของหัวใจด้วยนะคะ ก็น่าจะต้องแบบเหมือนแบ่งเวลานะคะ แล้วเมย์ก็มองว่าคุณเนี่ยเรียนรู้นะคะ ที่จะรักตัวเองไปด้วย แล้วก็รักอีกคนหนึ่งไปด้วยนะคะ ไม่ได้ซีเรียสอะไร ความสัมพันธ์ครั้งใหม่เนี่ยนะคะ รอที่จะเริ่มต้นอยู่นะคะ ในระยะเวลาที่ไม่นานเกินไปนะคะ แต่อยากให้คุณสบายๆกับความรักครั้งใหม่ครั้งนี้นะ ไม่ต้องไปเหมือนกับพยายาม control อะไรนะคะ ไม่ต้องไปกะเกณฑ์นะ ปล่อยไปตามธรรมชาตินะคะ จะดีที่สุดนะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ Angel Answer นะคะ เพื่อเป็นคำแนะนำนะคะ Don't stop ค่ะ Opportunity นะคะ แล้วก็มี yes ก็ถ้าเกิดใจเนี่ยนะคะ เขาเรียกร้องมาว่าให้ไปต่อนะคะ ก็ไปต่อได้เลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะมีใครในใจหรือไม่นะ มีโอกาสทองแล้วค่ะ ที่จะได้สละโสดนะคะ yes ก็หมายถึงการได้สมหวังอย่างแน่นอนนะ วันนี้จะปิดท้ายนะคะ เป็นเมสเสจจากจักรวาลนะคะ ให้กับคนโสด ชาวลัคนาราศีกรกฎค่ะ Confessions นะคะ การสารภาพรักนะ ไม่เราก็เขานะคะ จะมีการไปสารภาพรักกับอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ รอได้เลยนะคะ ตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไปนะ ถ้าใครชอบความทำนายก็พิมพ์น้อมรับนะคะ ถ้าใครอยากดูดวงส่วนตัว แอดไลน์สอบถามข้อมูลได้ยินดีนะ ไลน์ขึ้นให้ตรงน้องหมีนะคะ พิมพ์ตามได้เลยอยู่ตรงมุมซ้ายนะคะ ถ้าไม่สะดวกพิมพ์ก็สามารถย้อนกลับไปดูต้นคลิป ลงให้เป็นแบบ คิว อาร์ code นะคะ จะได้แอดไลน์กันง่ายๆนะ วันนี้ขอตัวค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ